สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมินเดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองนะคะตำบลแคนใหญ่นะคะท่านผู้ชมอยู่ที่ศาลปู่ดำนะคะศาลปู่ดำร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็จะพามาติดตามตัวเลขที่ศาลปู่ดำนะคะ ลองมาส่องส่องดูนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าเราจะมีโชคลาภนะคะ ก็ในงวดที่แล้วแอดมินก็ได้ยินข่าวว่า เลขเข้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมงวดนี้แอดมินก็เลยมาติดตามนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะแอดมินก็มาแต่เช้าเลยนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวก็ไปที่อื่นด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อก็มีคุณแม่นะคะเห็นตัวเลขที่จอมปลวกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเป็นตัวไหนนะคะแอดมินก็จะพาไปติดตามเลยนะคะ
ตัวเลขน้ำน้ำปูเองก็มีครับ ตัวเลขน้ำปูเองเพิ่นก็บอกว่ามีอยู่ครับท่านผู้ชมแล้วพอเที่ยงจะไปติดตามตัวเลขน้ำปูให้แต่ว่าก่อนจะไปนี่ก็แม่บัวซองเบิ่งอยู่ที่พ่นปวกนี่ก่อนครับท่านผู้ชมเพราะว่ายายบัวว่าเห็นอยู่ที่พ่นปวกนี่ครับ
นี่เลขห้านี่ห้านี่แปดนี่หก หกติดกันกับเลขสี่นี่ นี่เลขหกนี่เลขสี่นี่ อันนี้ก็เลขสี่นี่ก็เลขศูนย์นี่
อืมแมนอันนี้เลขสี่
แม่นแม่นแม่นอีหลีแม่นอีหลีแม่นอีหลีครับท่านผู้ชม
ห้าแปด
พอเที่ยงก็เห็นเดี๋ยวพอเที่ยงสิซูมให้เบิ่งไกลๆครับท่านผู้ชม
ห้าแปดหกสี่
เดี๋ยวพอเที่ยงสิซูมให้เบิ่งไกลๆครับ นี่ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมนี่เนาะเลขเลขห้าเนาะยายเนาะ
แม่น
ตรงนี้จะเป็นเลขห้านะท่านผู้ชมนี่
เลขห้าเลขแปดเลขหก
ตรงนี้เป็นเลขห้าเลขแปด
นั่นนะ เลขหก
นี่หกนี่สี่
สี่
ข้างล่างนี้ก็เป็นสี่ศูนย์ยังไงเลขสี่นี่ศูนย์ อืมแม่นี่ดี
โตบักใหญ่เลยนะ เลขหกกับตัวใหญ่เลขสี่มันอยู่ขอบ
เนาะ ห้าแปดหกสี่แล้วก็สี่ศูนย์นะครับท่านผู้ชมด้านล่าง ครับอันนี้จะเป็นจูที่จอมปลวกพ่นปลวกหน่อยๆครับอยู่ที่ศาลปูดำครับท่านผู้ชม ซึ่งยายบัวเพิ่นเดินผ่านมาเพิ่นก็มองเห็นครับแต่ว่ายายบัวนี่ก็สำคัญอยู่เด้อครับท่านผู้ชม สำคัญอยู่ครับเพราะว่า เคยมีครั้งหนึ่งที่ไปทั้ง นครพนมครับผม ปรากฏว่ายายบัวเดินผ่านต้นตะเคียนครับปรากฏว่างวดออก เกือบทั้งสามตัวเลยครับท่านผู้ชม ห้าแปด หกสี่ ข้างล่างสองตัวก็จะเป็นสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม โอ้ยจ้อง
ถูกเพียงไข่ก็ เก้าสี่
เอาน้องไอเอาก่อน
นี่นะคะท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นห้า แปด หก นะคะและตรงนี้คือสี่ ศูนย์นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองส่องดูกันเอาเองด้วยนะคะเผื่อว่าท่านผู้ชม
อนุมานจ้ะ
ที่ส่องดูนะคะจะเห็นแตกต่างจากแอดมินนะคะก็หลายคนหลายสายตานะคะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็อยู่ที่โพนปวกนะคะท่านผู้ชมเจออยู่ที่โพนปวกนะคะ ห้าแปดหกสี่นะคะ ห้าแปดหก สี่ศูนย์ แต่ว่าถ้าสายตามินมองจริงมินมองไม่เห็นเลขหกนะคะ เห็นแค่ห้าแปดกับสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชม
ครับเอาน้ำให้ข่อยน้ำจะขวดนะ
เห็นแค่ห้าแปดกับสี่ศูนย์แอดมินมองไม่เห็นเลขหกนะคะ
เดี๋ยวนำปูก็
สายมากนะสีน้องไอ
เอาจับมือนี่สิให้มันนิ่งหยุด นิ่งคือตั้งขาตั้งกล้องอยู่ซื่อบ่ได้เนาะ
เอาราคาตั้งก่อน
บ่
เกี่ยวเขาอยู่ช่วงนี้คนก็เฮ็ดเขาเฮ็ดน้ำเนาะ ไปว่างกันไหนผู้ใดก็ได้ เกี่ยวเขาจังว่าง
ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมอยู่ที่โพนปลวกนะคะ เจออยู่ที่โพนปลวกตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ใช้เจอมองได้เยอะแม่
แม่ถูกเชียงไทย
ในทูบเส้นไผ่
นั่น
ตรงไหนอ่ะ
เก้า สี่เจ็ด
อ๋อนี่
เก้ามันลบ
อ๋อนี่ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมินจะพามาส่องดู เลขธูปเสียงทายนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเก้าจะเลือนๆหายไปหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวขี้ธูปมันเริ่มหลุดออกแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็เห็นเป็นเก้าสี่เจ็ดนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะท่านผู้ชม แอดมินถ่ายทำนะคะ ก็เพื่อให้เป็นแนวทางและก็ทางเลือกในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งนะคะท่านผู้ชม เก้าสี่เจ็ดนะคะ
แม่มาแต่ไสกด
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะท่านผู้ชม ก็มีคนมายังไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม เนื่องจากว่าเป็นช่วงเช้าอยู่ด้วยนะคะท่านผู้ชม อยู่ที่ศาลปู่ดำนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชม อำเภอเมืองนะคะ
ตำบลแคนใหญ่
ตำบล
ตำบลแคนใหญ่
ตำบลแข้งใหญ่สำหรับใครที่อยากจะมากราบไหว้ปู่ดำนะคะท่านผู้ชมก็มาได้เลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอำเภอเมือง ตำบลแคนใหญ่นะคะ วัดศาลปู่ดำนั่นเองนะคะท่านผู้ชมอย่างที่หลายๆท่านรู้จักนะคะ
เอ้ยบ่บอกกันเลย
ซึ่งในงวดที่แล้วเอมินก็ได้ข่าวมาว่า
ผมก็ว่าสังเกตแล้ว
เลขเข้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเลขเข้าเหมือนกันแอดมินก็วันวันนี้แอดมินก็เลยเดินทางมาติดตามนะคะท่านผู้ชมเพื่อแบบว่าเอ่อจะเห็นโชคลาภในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม ก็พา เอฟ ซี มาส่องด้วยนะคะ
ก็เปลี่ยนต้น
แอดมินก็ยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม ยังง่วงๆอยู่เนื่องจากเช้าอยู่นะคะ ก็เดินทางมาตั้งแต่เช้านะคะ บรรยากาศรอบวัดนะคะร่มเย็นนะคะ อากาศหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ ลมมาเดี๋ยวมินพามาส่องตรงนี้นะคะท่านผู้ชมมาวันนี้มาวันนี้ เห็นมันสองหาเลยบอสกเจนหา นี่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 สองนี่ห้า เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่ง นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นเหมือนแอดมินไหม นี่ค่ะนี่เลขสอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลขสองค่ะท่านผู้ชม นี่คือเลขสอง ตัวนี้เลขห้าค่ะท่านผู้ชม ไม่เห็นมันวะ เห็นแตกต่าง ว่าเห็นได้จังไดเนี่ย
ลองอธิษฐานลงเสียง
นี่สองนี่ยางมากก็เห็นเลยนี่สอง สองหานี่ เห็นมอ นี่สองหา มาสิ
ตัวใหญ่สองหา
แมนเนี่ยสองหาเลยตัวแบบใหญ่เลยยางมากก็เห็นเลย
เออ เห็นสองหา
นี่นะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้มินเดินมานะคะไม่ใช่เดินหรอกแอดมินก็ถ่ายอยู่ด้านหน้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็ลองมองมาดูก็ปรากฏว่าเห็นเป็น สองห้านะคะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าแนบอีกมุมหนึ่งเหมือนสองสี่เลย พอสองสี่กับสองเก้ามาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะวาดให้ดูนะคะ มาอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมหางนี่คือหัวเลขเก้า หางมาอย่างเงี้ย นี่นะคะท่านผู้ชม ส่วนนี้คือเลขสอง แต่ว่าเลขห้าก็ใช่นะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งเหมือนเลขเก้าเลยค่ะไม่เลขเก้าก็เลขสี่นะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็จะขอลาไปพร้อมๆกับตัวเลขสองห้า สองเก้าไม่ก็สองสี่ตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมแต่แอดมินคิดว่าเป็นสองห้ามากกว่านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องของแอดมินด้วยนะคะว่ากดกระดิ่งเนี่ยเวลาแอดมินลงคลิปไปนะคะก็จะขึ้นแจ้งเตือน นะคะท่านผู้ชมเออท่านผู้ชมก็จะได้กดดูได้ง่ายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะแอดมินเดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองนะคะตำบลแคนใหญ่นะคะท่านผู้ชมอยู่ที่ศาลปู่ดำนะคะศาลปู่ดำร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็จะพามาติดตามตัวเลขที่ศาลปู่ดำนะคะลองมาส่องส่องดูนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าเราจะมีโชคลาภนะคะก็ในงวดที่แล้วแอดมินก็ได้ยินข่าวว่า เลขเข้าเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมงวดนี้แอดมินก็เลยมาติดตามนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะแอดมินก็มาแต่เช้าเลยนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวก็ไปที่อื่นด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อก็มีคุณแม่นะคะเห็นตัวเลขที่จอมปลวกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเป็นตัวไหนนะคะมินก็จะพาไปติดตามเลยนะคะ